ผมจะมาสอนการใช้เมนูการชำระหนี้นะครับผม เมนูการชำระหนี้ครับนี่ครับผมตอนแรกเลย เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีสมาชิกของทางร้านอยู่แล้ว ถ้าเรากดค้นหาตัวนี้เราจะไม่พบข้อมูลของผู้ เป็นชำระหนี้ทางร้านนะครับผม อย่างแรกเลยเราต้องไปที่เมนูลูกค้าครับผมเพื่อเพิ่มรายการ สมาชิกของเราตอนนี้ผมมีคุณทอมเป็นสมาชิกอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะใช้คุณทอมในการซื้อสินค้าของร้านเรานะครับผม ก็ไปที่เมนูการขายเลย กดเข้าไปปุ๊บ ในตรงช่องบาร์โค้ดตรงนี้ครับผม ผมจะใช้สมาชิกจากหมายเลขเบอร์โทรนั่นเองก็คือศูนย์ อ่าตอนนี้เป็น customer ผมใช้สมาชิกของคุณทอม ซื้อสินค้าอ่าสมมติคุณทอมเลือกสินค้ามาสักหนึ่งอย่าง แล้วต้องการจะใช้ส่วนลดนั่นก็คือใช้แบบแต้มนั่นเองก็คือมาที่ตรงนี้ครับผมใช้แต้ม คุณทอมมีแต้มอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ แต้มสามารถใช้แต้มได้แบบไหนบ้างก็คือแลกแต้มหนึ่งร้อยแต้มได้สิบบาทใช้แต้มห้าร้อยแต้มได้ห้าสิบบาทแลกแต้ม โดยใช้ หนึ่งพัน แต้มได้หนึ่งร้อยบาทผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้แล้วกันแล้วก็กดใช้แต้มจาก ห้าพันแปดร้อย บาทจะลดเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเอง อ่ามันก็จะหักไปให้เลยแล้วตรงนี้ก็จะบอกว่า คุณทอมได้ใช้แต้มเป็นส่วนลด หนึ่งพัน แต้มก็คือหนึ่งร้อยบาทครับผม แล้วก็กดคิดเงินเลย แล้วแถวนี้ ก็เลือกประเภทประเภทของการชำระแบบเงินเชื่อนะครับผม อ่าเลือกประเภทของการชำระแบบเงินเชื่อ คราวนี้คุณทอมจะชำระแบบเงินเชื่อก็คือจะติดค้างชำระของทางร้านไว้นั่นเอง แล้วตอนนี้เราก็เรียกใช้ชื่อคุณทอมแล้วมีประวัติของคุณลูกค้าคนนี้เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็กดเช็คบิลเลย อ่าต้องการออกบิลไหมต้องการในนี้ในบิลก็จะแสดงออกมาว่า คุณทอมอ่ะมีการค้างชำระหนี้อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทและทีนี้เราจะรู้ได้ไงเราก็ไปตรวจที่เมนูชำระหนี้ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย เราก็กดค้นหาตรงนี้ทุกครั้งครับผมค้นหาลูกหนี้เงินเชื่อ อ่า ตอนนี้เราก็มีคุณทอมเป็นลูกหนี้เงินเชื่ออยู่ของเรานั่นเองที่ที่ซื้อแบบเงินเชื่อไป แล้วถ้าคุณทอมจะกลับมาชำระหนี้ในส่วนนี้เราจะทำไงเราก็กดค้นหาแล้วก็กดเลือกรายการคุณทอมได้เลย มันก็จะแจ้งว่าหมายเลขบิลนี้มีวันที่นี้ วันครบกำหนดก่อนชำระวันที่เท่าไหร่มียอดบิลอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ชำระแล้วศูนย์บาทยอดค้างชำระตอนนี้คุณทอมค้างอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทถ้าคุณทอมต้องการ จะชำระก็คือกดชำระตรงนี้ครับผม จะชำระเท่าไหร่สมมุติว่าผมจะชำระแบบแบ่งสองรอบกันก็คือ สามพัน แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย อ่าสมมุติผมจะชำระไปแค่ สามพัน ก่อน แล้วก็ทำการชำระเลยครับผมแล้วก็กดยืนยัน yes เนี่ยต่อไปครับผม ตอนนี้เงินของคุณทอมก็ได้ชำระไปแล้ว สามพัน บาท แล้วก็ค้างชำระอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท แล้วตรงนี้จะมีการรอชำระกับชำระแล้ว เราก็กดไปดูที่ชำระแล้วได้ ก็คือตอนนี้ของคุณทอมจะยังไม่ขึ้นมาทั้งหมด
ครับ
ชำระแล้วก็หมายถึงว่าทำการชำระทั้งหมดแล้วถึงจะขึ้นมา แล้วทีนี้เดี๋ยวผมลองไปชำระทั้งหมดให้ดูครับผม กดชำระที่เดิมครับผม แล้วก็กดเลือกชำระยอดนี้เลย สองพันเจ็ดร้อย บาทที่เหลือชำระครับผม อ่า ตอนนี้คุณทอมได้ทำการชำระเงินทั้งหมดแล้ว แล้วตรงหน้านี้รอชำระก็จะไม่มีรายการของคุณทอมอยู่แล้วครับผม จะไปอยู่ในชำระแล้วก็คือ คุณทอมได้มีการชำระหนี้แบบเงินเชื่อทั้งหมดแล้ว ไม่มีการค้างชำระครับผม พอเรากดค้นหาอีกทีนึงเราก็จะไม่พบข้อมูลของคุณทอมแล้ว
เครื่องเป็นเครื่องโนเกียเท่าไหร่
อ่าครับผม หน้าการชำระหนี้หรือว่าเมนูชำระหนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม